สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่ ไม่อยากจะพิมพ์หรือว่าให้เมื่อยมือให้เมื่อยนิ้วนะครับ ผมมีแอปแนะนำนะครับ แนะนำซึ่งเท่าที่ผมใช้มาก็คิดว่าดีกว่าของ Google นะครับ คือหมายความว่าดีกว่าหมายความว่าหนึ่งก็คือโอกาสที่จะผิดเพี้ยนน้อยมาก ข้อดีที่สองก็คือ เมื่อเราพูดในระยะห่างอย่างโดยประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย ก็สามารถรับหรือแปลข้อความได้นะครับ ซึ่งแอปที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็เป็นชื่อว่าแอป Live Transcript นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในของที่ผมใช้อยู่เนี่ย ทดสอบลองใช้อยู่เนี่ยมีอยู่ในของไอ้ Android นะครับ มีอยู่ในของ Android เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ Live Transcript นะครับ ตัวนี้เห็นที่เขียวนี้เห็นไหมตัวที่เขียวตัวนี้นะครับอ้าวนี่ตัวที่เขียว Live Transcript ตัวของผมนี่ผมโหลดมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะใช้ประโยชน์นะครับ ก็กดตรงที่คำว่าเปิดมันจะบอกคำว่าติดตั้งนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่ายนี่ผมเปิดอย่างยกตัวอย่าง อย่างผมติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วนะครับเครื่อง Android อย่างเปิดนะนี่ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยตัวที่ใช้อยู่นะครับ ใช้ง่ายนะครับเห็นไหมเวลาผมพูดผมจะเข้าเลยนี่ระยะห่างนะครับ ระยะห่างนี่ผมถืออยู่ห่างขณะนี้ก็ประมาณ1 เมตรนะครับ สุดแขนเลยนะครับเนี่ยสุดแขนเลย โอกาสผิดเพี้ยนเรียกว่าน้อยมากนะครับ ขอให้เราออกอักขระพยัญชนะอะไรคือออกเสียงให้มันชัดเจนนะสัก 90% ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ นี่เห็นไหมขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ ใช้ง่ายครับ นี่ถือสุดแขน ที่ผมใช้อยู่เรียกว่าดีกว่าของ Google นะครับ ลองใช้ดูนะครับสำหรับมีเรื่องสำหรับท่านที่ไม่ต้องการพิมพ์ให้เมื่อยนิ้วมือนะครับ เมื่อยเส้นเอ็น เมื่อเราพิมพ์พูดเสร็จเราสามารถก๊อปข้อความไปได้นะครับ ข้อความดูนะ กดเลือกทั้งหมดนะครับ คัดลอกแล้วก็ไปใส่ไว้เลย อาจจะไปใส่ไว้ในทางของ Google ก็ได้ หรือไปวางในไลน์ก็ได้นะวางในไลน์ก็ได้อย่างเอายกตัวอย่างผมวางในไลน์ ครับยกตัวอย่างอาจจะวาง ก็วางในไลน์หรือใน Google ก็ได้นะครับก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับ ยกตัวอย่างวางไว้ในของ Google แล้วกันนะ คือเอกสารของ Microsoft Word แล้วกันเนาะ เดี๋ยวทดลองดูนะครับลอง Microsoft Word เดี๋ยวหาดูลง Microsoft Word นะ นี่ Microsoft Word นำมาวางก็เราก็เปิดเอกสารได้เลยนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ นะครับเห็นไหม เป็นข้อความที่เรานำมาที่มาใช้ได้นะครับ ก็โอเคครับมีสาระดีๆสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ มีสาระดีๆ หรือว่าค้นพบสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ สำหรับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าแอปนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ คือปกติก็ใช้ของ Google Google มันมีความผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการแปลงไฟล์เสียงเป็นข้อความ จาก แอปของ Microsoft นะครับ Microsoft ที่ผมใช้อยู่เป็นของ Microsoft ซึ่งผมจะ นำไปเปรียบเทียบเคียงกับของ แอป Live Transcript เมื่อสักครู่นะครับ ในของระบบปฏิบัติการ Android ในของโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาเปิด นี่เลยนะเปิด Microsoft Word นี่นะ Microsoft Word เป็นของผมที่ใช้อยู่เป็นของ Microsoft นะครับ Microsoft ของแท้ แต่ว่าเอามาเชื่อมกับโทรศัพท์เนี่ยเราลองมาเปิด เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดลองเอกสารมาเทียบเคียงดู นะเทียบเคียงดูเปิดเอกสาร เปิดขึ้นมามันก็จะมีรูปไมค์เห็นไหม รูปไมค์ด้านขวาเรากดเลยนะครับ วิธีการใช้เกิด ขึ้นนะครับนี่ลองเปรียบเทียบนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนี่เป็นการเทียบลองเทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงกับเมื่อของแอปพลิเคชัน Live Transcript นะครับ นี่เห็นไหมเวลาคือข้อความมัน ถ้าตัวไหนเราบอกเป็นตัวเลขมันจะเป็นข้อความทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งต่างจาก Write นะครับ แอป Write Transcript ถ้าตัวไหนที่เราอ่านเป็นตัวเลขมันจะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับยกตัวอย่างอ่ะผมจะพูดว่า สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 นี่เห็นไหมมันจะเป็นตัวหนังสือ นี่มันคือความแตกต่างระหว่าง โปรแกรมนะ อันนี้มันที่ผมใช้นี่มันเป็นโปรแกรมนะครับ เป็นของ Microsoft นะครับ Microsoft ซึ่งผมใช้ตัวนี้ผมใช้ของแท้นะครับ เพียงแต่ว่าผมมาเชื่อมโยงกับใช้กับไอคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ซึ่งเป็น Windows 10 ซึ่งผมซื้อลิขสิทธิ์ของแท้นะครับมาซึ่งมันจะโยงกับโทรศัพท์นี่เห็นไหมมันมีความผิดเพี้ยนกัน ก็ลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่อยากพิมพ์ด้วยนิ้วมือหรือพิมพ์แบบสัมผัสให้เมื่อยนิ้วนะครับ ก็มีวิธีมีทางเลือกนะครับ ด้วยการเนี่ยการแปลงเสียงเป็นข้อความนะครับ ก็อันนี้นี่ระยะก็พอๆกันนะครับ ระยะนี้ผมถืออยู่ห่างจากปากผมเองเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็คือสุดแขนผมนี่แหละ ก็มันก็ได้ข้อความมานะครับ ประมาณนี้นะครับขึ้นปุ๊บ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 เร็วถือว่าเร็วเร็วมากเร็วมากอยู่ที่เราพูดนะครับ หลักสำคัญคือขอให้เราออกอักขระพยัญชนะให้มันชัดเจน ตัวที่ได้มันก็จะได้ชัดเจนนะครับเวลาเราก็ไปใช้มันก็จะได้ง่ายนะครับเมื่อเราสิ้นสุดเราก็กดไอตัวอันนี้มันเป็น Microsoft Word มันก็ดีอย่างหนึ่งนะตัวนี้เป็นอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวย่อหน้าเว้นวรรคอะไร คือมันเป็น Word อยู่แล้วนะครับ เป็น Word ซึ่งเราสามารถก๊อปไปได้นะก๊อปไปใช้ได้เหมือนกัน หรือเราจะเซฟแล้วก็ส่งไป ในทางคอมพิวเตอร์หรือไปทาง คือนำมาใช้ได้เลยอ่ะเป็นเพราะมันเป็น Word อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถใช้ได้หลายอย่าง เราจะดาวน์โหลดอะไรก็ได้นะครับ นี่ทุกอย่างมันเป็น Word นะครับ ก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูก็ แล้วแต่สะดวกแต่ละท่านนะครับ ลองดูนะครับ ก็โอเค อันนี้เป็นคลิปตอนที่สองนะครับ ตอนสองซึ่งผมต่อจากการวิธีการแปลงเสียงเป็นข้อความในแอปพลิเคชัน Write Transcript นะครับ ซึ่งส่วนไอ้ตัวนี้ของผมมันก็จะเป็นตอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแปลงเสียงเป็นข้อความในเป็นของ Microsoft นะครับ Microsoft Word นะครับ ก็โอเค มีสาระดีๆ ส่วนที่สองนะครับ ก็คงพอแค่นี้พบกันใหม่นะครับสำหรับหากมีสาระดีๆ ผมจะมาบอกเล่านำสู่กันฟัง ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ